โซะโซะสบายดีป่าลุงพอๆกับช่องน้องมิตรป่าลุงสบายดี เอฟ ซี สุขุทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีป่าลุง
เอฟซีทุกท่าน
โซะ
ที่ก็มาหาที่มาลุงส่งของแม่ตาพี่น้องในประเทศในต่างประเทศ นี่ก็พ่อกับส่งแม่ตาอีกแล้ว
มา
มาแม่ไผมีซื้อละเขามานะ
ผูกแขนป่าลุง
เอาเอง
สิผูกแขน
น้องคิดมีชื่อน้องคิดใหญ่ละลายเด้อ
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อ
แขนให้ลูกให้หลาน
ที่เอ็นผูกแขนให้ลูกให้หลาน ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
เอาเขามา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อใส่ลุงเด้
เอามาตาตาเอามา นิ้วเขามามิด ดูมานั่งเรียนพี่ ดูมานั่งเรียนพี่
เขาก็มีสื่อนะ
นี่เบิร์ด
เขาก็มีสื่อ มันบังเลย
เออ เออเออได้ได้
ได้ก่อนเนาะ
ได้ เริ่มแรกหายายก่อน
อะไรเฮาก็บ่มีสื่อนะบ่เนาะ เฮาก็อยากมีสื่อเด้
ยาย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ก่อนนี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเด้อ อันแม่ใหญ่เอ้ยแม่เอ้ยผูกกันหับจับกันเอาเด้อนี่ก็ปีใหม่เนาะ อันก็ลูกเต้าลูกหลานก็มาหับผูกแขนหับจับแขนเอาให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อเจ็บบ่ได้ความไข่บ่ให้มี เป็นหงโพมใส่ให้ลูกให้หลานให้มัน
มั่งเอา
ให้ได้เหือได้แห้งได้บาดนี้ ความเจ็บให้ไรไปนะปีเก่าปีใหม่มาฮอดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกว่าเก่ามันยืนมันยืนเป็น
สาธุ
ให้ลูกให้หลาน
เอาแม่ใหญ่ผูกไข่ได้บาท ให้แม่ใหญ่ผูกไข่บาทนี่หยุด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 จำกัดแล้ว
จำกัดแล้ว
แม่ใหญ่ใส่ถุงไว้
เออน้องขีดอันนี้ของแม่ใหญ่อะนะ
ของแม่ใหญ่เอาไว้ของแม่ใหญ่นะ
น้องขีดอันนี้
เออผูกแม่ใหญ่ผูกไข่เบิดสุคนบาท
แลเฮาก็บ่ เดแคนไปแล้วแหละคะแนนนี่นะ เดแคนถาได้เฮานะ มามาไผสิผูกให้เฮานะ
แล้วบ่ยากผูกในปอนปอน
เออก่อนใช้มือลูก
ก่อนมือเรา
อ่าน้องโซ่
เออ
น้องโซ่ก็อยากผูก
ว่า
มาพี่ลูกอ่ะ
เออ
ตีตีมาพี่ลูก
แม่ยังน้อง
ไม่ยังเลย
แค่ไหนน้องขีด
แน่
ซ้ำกันซ้ำกันเบิดปัญญาไม่ใหญ่
นี่ ให้อยู่ดีไม่แห้งมันคงขนมเก่งเออ
พาเอาไว้เด้อญาติพ่อใหญ่
อย่าพาเอาผัวไว้เด้อบ่
อ่า เฮียนให้แก่งเซ็งให้ได้ มันยืนมันยืนอ้าว
มา เฮาได้บาดนี้
ยืนยืน
อ่า
น้องนิด
คือด้านฮอดคิวเฮาแท้อันนี้
ให้
ไปไปก็ได้ได้บอก
จับจับเอาจับเอาอันนี้ไว้ลูก
ให้แม่ใหญ่ผูก
อ่ะ
เออ
แม่ผูกให้
จับเอาอันนี้นี่
แล้วก็เปลี่ยนกันเข้ามา
เรียนคิวบ่
เออเปลี่ยนคิว
พอได้เลยลบ ยังเด้อยังเฮาคนหนึ่งเด้อ
น้องเนตรให้ให้แม่ใหญ่กับเส้นหนึ่งเด้อพ่อใหญ่ ให้แล้วก็ให้น้องคิดกับแสนหนึ่งให้น้องนิดกับแสนหนึ่ง
พ่อใหญ่
คนละแสนแม่นเพราะว่าไปซื้อกับเบิดอยู่สองพันประมาณ
แม่
แม่น
บ่ได้แต่กุ้งไม่ใหญ่เอ้ย
แม่น
เอาว่ามืออื่นให้น้อง
ไปซื้อกับเบิดสามแสนกว่า
เอาสู้กับเคลื่อนไปข้างหน้าให้เอ้ย
อันเบิดหกแสนกว่า
พ่อซื้อยัง
เออ
ซื้อนี่แหละ
เออหมุนเวียนหมุนเวียนเออ
มัน
ไป
แพง
อีโชคมาไปเมื่อสามชุดนะ
มาเอา
เมื่อสามชุดนะไป
มา
ซุ้มพระเอกผ่านน้ำลัง
พระเอกกันนี่อันนี้เป็นพระเอกกันนี่
เอายุ่มนี่
แคนตอนรับปีใหม่
แม่
จับเอาแม่ลูกเออจับเอาแบบนั้นแหละ
สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต
ขอให้มีแต่สิ่ง
ขอให้อยู่ดีมีแห้งบาดนี้
รู้โซ่
ได้ความไข่บ่ให้มี
นอนฮอดคิวแท้ว่าซั่น
ความโศกอะไรเป็นน้ำปีเก่าเบิดเด้อปีใหม่มาให้อยู่ดีมีแห้งหมันเยินหมันเยิน
นับป้าให้อีร้อยเข้ามากับพ่อบาทนี่
โซ่หัวอีก
เอ้หัวแห่แห่แห่
แห่
ฮอดคิวเด้อหัวโล
นี่นะเจ้าน่ะ
โศกน้อยบ้าเท่าดื่มใส่บุกใส่ตัวนี้ลูก
จับจับ
เฮ้ย
นี่ของโชคเอาของโชคเลย
ป้าโศกบ่จับบ่ไว้นี่นะ
อย่าให้จับได้ไง
เอาเอาไป
อย่าให้จับแม่
เอา
นี่นี่นี่
ไปนี่
โอ้ยมันบุกแค้นเนาะกันนี่
แขนเลยผูกอีกแล้ว
แม่
หุมอีร้อย
พ่อมันก่อน
เอาผูกพ่อมันก็ผูกเอา
ผูกผม
ฮะผูกพ่อมันสร้างงอนี่ฮะ
หมักก็งอนได้เธอได้ปกติ
น้องเงินเนาะ
ลืมจุ้งขึ้นมา
กับบ่เลือดได้บ่เนาะอยากไปเนาะสิต่อคิวนี่
แล้วงองัวแห้งกับราคาแพงกว่าแสนแล้วจุ๊บมาขายเอามาขายต่อ
ก็สิเหลืออยู่
เอ
สองแสน
อ
สองแสนก็เอา
ใส่เด้อก็เจ็บหัวได้
สองพันกีบบ่
ได้บาทนี่ให้มันให้เงินเออให้ประสบพบพ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเออถ่าย YouTube ก็ให้มีผู้ให้อันให้ขึ้นให้เกิดแหละเอ้า
สาธุให้วิวปังปัง
แม่วิวปังปังๆมันเยินมัน
ตา
เยิน
เหมือนโตให้พรตัวเองเลย
มานี่
คือบ่เห็นสาธุหนูน้อยหนูมิดเพราะว่า
หนูน้อยบ่สนหยัง
ได้
เออข้างเฉย
เว้นผูกให้แม่มันผูกให้คนนี้ให้คนนี้ดีกว่าเออมิตรมันอยู่ด้วยปีศาจมันพอนะแม่แล้ว
แม่
ได้ผู้ไปบ่มีเอาให้ดี
โชคให้มาน
ให้โชคให้มันปีใหม่บ่ให้มันเมียได
ๆ
ให้มันเมียได
มันมันมันบ่
แม่เมียหลวงน่ะเป็นร้อยเมียน้อยเป็นพัน
โอ้มีเลือกเป็นร้อยมีน้อยเป็นพัน
ให้เป็นเจ้าคนนายคนนะหวานนี่นะแม่นให้ปังปังๆยอดวิวปังปังๆเลยมีผู้ติดตามหลายๆมีผู้ชมหลายๆมีผู้หักผู้แพง
สาธุหับพรน
มีผู้หักผู้แพงมี
วิวปังปังคือตอนอยู่นะ
ำคนละครึ่งเด้อบ่
มาเดินหวานน่าค่ะ
หนูน้อยบ่ทันได้ปัน
นี่ตกหน่อย ได้ละพาแคนโชคมามามาแม่ใหญ่สิผูกให้นี่
ยุ่มน้ำขนม
นี่ลูกลูกลูกหนักเอาหนักเอาหนักเอา
ขีดเดียวจะก็กินเหมือน
บัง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 แม่ใหญ่สิผูกให้นี่เอามานี่เอามานี่
จับเอา
แหม่
น้องกับป้า
ให้คนนี้ให้กันนี้ดีก่อนข่าวมาเด้อโชคเอ้ยบาดนี่แม่ใหญ่ผูกแขนหับเอาเด้อปีใหม่ขอให้เจ้า
ได้ได้ลูก
ดีมีแห้งเด้อ
อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีนะบาดนี่เป็นคนหูผู้ดีของอันอันแม่มิ้วหัวตาเด้อบาดนี้เด้อมันเนินอ้าว
สาธุจ้ะ
สาธุ
จะเป็นเด็กดีของพ่อของแม่ให้มี
สาธุ
ให้สลาดรักแรมเด้อ
โดย
โอ้ย
ให้เลี้ยงไงไว้ไว้
แม่น
ให้ให้ดื้อไว้ไว้เนี่ย
เออ
ใหญ่ไว้ๆให้มีอันผู้คิดปัญญาให้มีผู้หักผู้แพงมันยืนมันยืนอย่าขี้ไห้เด้อบัดนี้เด้อ
ว่าว่าว่าสิเอากระโตก่อนเลยได้ทางนั้น
สาธุสาธุ
กระดูกสิฮักเลย
อะไรอุ้ยคิ้วเฮาบ่จักนะ
เอาลูกมันจะขาดว่าพอที่เอาไว้ไปสุดเดียว
ขอสิเอาไว้ไปซื้อเบียร์
ลอยนะมาให้กูพี่ดอกไว้แก้วนะหันแก้วนะหัน
สาธุ
โอ้ยจะไปสูเบีย
อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บจะได้ความไข่ยามี
ปังปัง
คลิปยูทูบหาคิวปังปังด้วยแม่เด้ออยู่ดีมีแห้ง
ปากเขาตาเด้อปะลุงเอ้ย
อีลาปังปังครับตัวนี้
ใส่
แห้ง
สามเหนื่อยได้แก่เลย
หันหลังเลยเด้อ
น้ำแม่น้ำลูกน้ำเต่านี่แล้ว
อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่ยามีเป็นนมโพมใส่ให้ลูกหลาน
แม่
แม่
มันยืนมันยืน
โอ้แหละ
เออยายเราบ่เห็นหุ่งบ่ลงเลย
ประสบพ่อแต่สิ่งดีๆเด้อร่ำรวยมันยืนเด้อบัดนี้เด้อ
นี่หน่อย
มีผู้เบิกบ่เอาเลยเก่ามีผู้หักผู้แพง
อันนี้น่อยเป็นหมื่นแล้วว่าแขว
มันยืนมันยืน
แขวออกแล้วแหละบ่
สาธุถูถู
อันนี้เนี่ย
อะไร
ยาย
จะไปซื้อ
ก็ได้ว่าคิ้วเฮาซะดอก
ไม่พอพอจะไปซื้อเบียร์
แล้ว
มาเนี่ยก็ขอบคุณ
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เด้อ
ฝากเงินมาให้
ฝากเงินมาให้ลูก
มาผูกแขนให้ลูก
ขอให้
ขอให้
ขอให้พ่อใหญ่กับแม่
ขอบคุณ
อยู่ดีมีแห้งเด้อลูก
ไปเลยอยู่ดีมีแห้งน้ำลูกน้ำหลานเป็นนานได้แม่ยาย
เลี้ยงลูกน้ำลาย
ได้ใช้ใช้เนี่ยได้จักใบเดียวนี่นะน้องได้บ่
ยิงยิงยิง
จ้า
ยิงยิงดีดีนี่นี่นี่
จะแกว่า
ร้อยโชคก็ได้นะพ่อท่าน
ได้เด้อได้เด้อ
โอ้ได้ครูใบเด้อพ่อใหญ่ซ้ำกันเบิดบ่ได้ลำเอียงคุณนุ่งโซ่น้อยกวักอยู่ไว
มีโชคน้อยได้ขนม
โชคก็ได้ควักอยู่ไว
ๆขอขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายๆเด้อ
ทางนี้ก็อยากควัก
แม่ใหญ่มีแห้งมีสุขภาพแข็ง
ให้ร่ำให้รวยเงินทองเด้อ
ทองเด้อแม่ใหญ่มหาเศรษฐีเงินล้าน
ฝากมาให้ลูก
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ฝากมาสองร้อยก็ได้ให้ได้กลับก็ง่ายแปดร้อยเลย
นาน ไปตลอดไปเนาะ
แม่ก็ให้เป็นอัน
มีแต่ สุขกายสุขใจเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อใหญ่เด้อแม่ใหญ่
ขอให้พ่อแม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเด้อ
ลูกหลานหักแพงพ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่ทั้งสองเด้อเนาะขอให้อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ
แม่น
มีแต่ความสุขกายสบายใจประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อเนาะ
แม่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อคลิปหน้าพอ
ยังโซ่
โชคอยู่ได้นะ
ลงมือแล้วปะลูกบาทนี่
กินได้ไหมเหรอกินข้าว
แม่น
จะกินหมูกระทะน้ำลัง
ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้เด้อ
ส่องบอต้าเด้อป้าลูก
ส่องน้องออนนำเด้อปะลุง
เด้อที่ทางงานมา
แม่น
แฟนลูกละกัน
ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายเด้อขอบคุณพ่อใหญ่ลูกให้เราเราเห็น
ร่ำรวยเงินทอง
ฝากคุณพ่อลูกให้เรา
ยำข่าวซะน้องคิด
อยู่ดีเป็นสุขอะไรพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเด้อนะ
คนคลิปหน้าพ่อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง
แม่น
เรียกว่าน้องคิด